สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในหมวดหัวข้อที่ 4 นะคะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะ หมวดหัวข้อที่ 4 จะเป็น เกี่ยวกับปัญหาล้วนๆเลยนะ ปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้ง ไปดูพลังของฝ่ายตรงกันข้ามที่มีปัญหากัน เราจะมาดูความขัดแย้งทางด้านการงาน การเงิน รวมทั้งขัดแย้งทางด้านความรัก นะคะ ไปดูพลังของฝ่ายตรงกันข้ามซิเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวตุลชาวราศีตุล นะสำหรับมายู799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะ ไม่ว่าคุณจะดูแบบลัคนาราศีนะดูได้นะคะ แล้วก็คนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน ไม่รู้คุณเกิดอยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่ นะ ไม่รู้จะดูแบบอย่างไรดี แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม คุณยึดชาวตุลได้เลยนะคะสำหรับมาอยู่799ไม่ต้องเคร่งเครียดนะ ดูเป็นแนวทางดูไปดูฝ่ายตรงกันข้าม รู้เขารู้เราควรจะทำอย่างไร รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางเขามาทางนี้เขามีปัญหากับเรา เราควรจะทำอย่างไรดี นะคะ ส่วนการทำนายความรักล้วนๆนะจะอยู่ในหมวดหัวข้อที่2หัวข้อที่3นะคะ ไปดูได้ นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้จริงๆว่าเกิดช่วงเดือนไหน แต่รู้ว่าปีนี้ คุณก็ไปดูแบบ 12 นักษัตรนะคะ มาอยู่ 799ก็ทำให้นะคะ 12 นักษัตรก็จะเป็นชวดฉลูขาลเถาะนี่แหละ รวมทั้งคนทั้ง 7 วันก็ทำให้ด้วยนะคะ หลายรูปแบบทำให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งของ ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้นะบอกเลยชาวตุลกำลังแบบ คิดทบทวนนะ คิดทบทวนเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นจะทำอย่างไรดี ขอไปใช้ความคิดสักนิดนึง ขอไปใช้สมองก่อน นะ คิดให้กำลังใจตัวเองแค่ว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น นะคะ ไปทำให้ตัวเองให้สบายใจก่อนแล้วกลับมาสู้กับปัญหาใหม่ เพราะว่าพลังชีวิตของชาวตุลหรือพลังของความขัดแย้งรู้สึกว่ามันอ่อนกว่าฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ อ่อนกว่ามากเลย นะ มันจึงเป็นปัญหาความขัดแย้งเป็นอุปสรรคมากมายที่คุณจะต้องสะสางกับฝ่ายตรงกันข้าม นะไม้ซีกงัดไม้ซุงไม่ได้ละชาวตุลบอกได้เลย มีทางเดียวก็คือคุณจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดก็คือ ยอมรับกับสิ่งที่มันเป็น นะอย่าไปหลงทางกับปัญหาอีกฝ่ายตรงนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีดวงชะตามีพลัง ที่เหนือกว่าแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นมีอิทธิพลเหนือกว่าชาวตุลในลักษณะที่อาจจะเป็นดวงคม นะหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือกว่านะคะหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขาไม่ได้คิดเอามาใส่ใจหรือคือพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้สนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวตุลเอง นะแต่ชาวตุลนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นคิด นะความถูกต้องนั้นเป็นที่หนึ่งเลย นะเดี๋ยวเรามาแยกกันแล้วกันนะความขัดแย้งทางด้านการงาน นะงานกับเงินบางทีจะพูดควบคู่กันนะคะ สำหรับหน้าที่การงานของชาวตุลเนี่ยเหนื่อยนะทำงานเยอะเหนื่อยเหนื่อยมากบางท่านทำงานถึงต่างประเทศเนี่ย แต่ว่า มันก็มีอะไรมากมายให้คุณทำ นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานยิ่งสูงยิ่งหนาวอย่างว่าได้รับมอบหมายงาน หรือการลงทุนกิจการใหม่ๆก็ตาม นะคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าคุณคิดว่าคุณไม่อยากลงทุนคือออกไปพักผ่อนไปเติมพลังชีวิตน่ะ ออกไปคิดทบทวนบางท่านอาจจะมีคดีความฟ้องร้องกันยืดเยื้อกันมาแต่ว่า เขาก็แบบ คือเขาไม่ได้กระตือรือร้นเป็นเดือดเป็นร้อนน่ะคือไปเรื่อยๆคือเป็นพลังที่เหนือกว่าแต่เป็นพลังที่เหนือกว่าในลักษณะที่แบบว่า มาดีก็ดีพูดดีก็ดีด้วย ไม่ดีก็แรงเหมือนกันนะฝ่ายตรงกันข้าม ถ้าคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะหรือว่าค่อยพูดค่อยจะเข้าไปหาคือชอบการพูดจาดีนะฝ่ายตรงกันข้ามบอกได้เลย บางท่านอาจจะเป็นประมาณว่า ถ้ามีปัญหาในลักษณะของงานก็คืออาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายเจ้าของกิจการเนี่ย คุณทำงานเหนื่อยคุณก็ไปพูดหาลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย นะคะคนทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็เหมือนกันนะ คุณมีโอกาสดีอยู่ถึงแม้คุณจะเหนื่อยหน่อยถึงแม้เจ้านายเขาจะหรือผู้บังคับบัญชาเขาไม่ได้คิดอะไรนะบอกได้เลยเราอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาเพียงแต่เราอาจจะเหนื่อยกับงานเราคิดว่ามันเป็นปัญหา นะ แม้กระทั่งคนที่ไปสัมภาษณ์งานหรือหางานใหม่ๆหรือลงทุนกิจการใหม่ๆก็ตาม อย่าไปสับสนกับตัวเองอย่าไปเบื่อในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็เบื่อกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะ บางทีความจริงจังเกินไปของชาวตุลมันจะเป็นปัญหาทำให้ตัวเองต้องคิดมาก นะคะ มันเหมือนกับว่า มีอุปสรรคมากมายแต่มันดีอย่างนึงก็คือมีกำลังใจให้กับตัวเองก็คือ เวลาทุกอย่างจะดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไปอดทนทำไปแต่ช่วงนี้ขอพักผ่อนใช้ความคิดนิดนึงหาทางออกให้มันดีสำหรับตัวเอง นะแต่บอกได้เลยฝ่ายตรงกันข้ามนะเขาก็เหมือนกับว่า ไม่ได้มีอะไรนะก็ดีๆอยู่เพียงแต่ว่าคุณมาดีเขาก็ดีนะคุณมาไม่ดีก็หนักเหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าพลังเขาเหนือกว่าเยอะ นะอย่าหลงทางนะอย่างไรก็ตามแม้คุณจะมีปัญหากับฝ่ายตรงกันข้ามคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดงานของคุณออกคุณไม่สามารถที่จะลาออกได้หรอกนะแต่คุณเหนื่อยคุณก็ไปพักผ่อนแล้วก็กลับมาสู้ใหม่โดยเฉพาะบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับสังหาหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ย ธุรกิจพวกนี้หรือกิจการที่คุณทำอยู่ก็เหนื่อยหน่อยแต่ก็นะเรามาระวังนะคะก่อนหน้าอาจจะมีเรื่อง ความผิดความถูกคดีความกันอยู่แต่ว่าฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็แบบ ไม่ได้ อะไรขึ้นมาแล้วมันมีโอกาสจบนะ เพราะอย่างไรคุณก็ไปไม่พ้นอยู่แล้วนะในลักษณะของงานกับเงินเงินก็เหมือนกันเงินมันก็ไปเรื่อยๆบางทีก็ผิดหวังอยู่บ้างบางทีการสื่อสารเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้อง นะคุยกันให้เข้าใจนะอย่าหลงทางหรือว่าอย่าพูดสับสนการทำสัญญาเนี่ย หรือเงินที่คาดหวังไว้เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็ตาม นะคะ มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจเท่าไหร่ นะการพูดจาเนี่ยสำคัญมากนะคุณต้อง รอบคอบนะคะดูให้ดีๆนะคะอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้หรือการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงิน สถาบันการเงินต่างๆก็ตามนะ เขาสามารถที่จะ ให้คุณได้ เพราะว่าเขามีอิทธิพลเหนือกว่าอยู่แล้วอย่างสถาบันการเงินเงี้ยธนาคารอะไรอย่างเงี้ยหรือเจ้าหนี้อย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะช่วยคุณได้แต่ว่าขอให้คุณเข้าไปเอกสารหรืออะไร นะอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปงัดข้อนะยังไงคุณมีโอกาส ได้นะคุณต้องยอมหน่อยทั้งบางครั้งมันอาจจะฝืนความรู้สึกคุณอยู่บ้าง แต่เพื่อผลประโยชน์ของคุณคุณต้องทำยังไงต้องอาศัยเขาอยู่นะถ้ามองว่าเป็นลักษณะของผู้อุปถัมภ์ก็ตามนะ ผู้อุปถัมภ์ก็ยังสามารถช่วยเหลือคุณอยู่นะสำหรับชาวตุลนะ ถ้ามองลักษณะของการเงินที่เป็นผู้อุปถัมภ์ก็ยังอุปถัมภ์อยู่นะ บางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบแม้กระทั่ง คือยังไงอะ ชาวต่างชาติเนี่ยนะ ที่มีแฟนเนี่ยอาจจะเป็นดวง คนรักนี่แหละนะ คุณต้องเข้าไปหาแบบพูดจาดีหรือมีกรณี เจ้าหนี้ลูกหนี้ก็ตามเนี่ย คุณจะต้องพูดจาให้มันแบบคือมันจะฝืนความรู้สึกของคุณก็ช่าง แต่คุณสามารถที่จะจัดการเรื่องเงินเงินทองทองผ่านไปด้วยดีนะแม้คุณจะเบื่อมันก็ตอนนี้ก็เถอะ นะ เหนื่อยมากบางทีจริงจังเกินไปมันก็ มันเหนื่อยสำหรับตัวชาวตุลเองเพราะว่าช่วงนี้ก็ไปเติมพลังบุญหน่อยก็ดีนะคะแผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุข จะได้ประสบความสำเร็จนะแผ่เมตตาให้กับ หรือทานศีลภาวนาเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อถ้าทำแล้วเราสบายใจ เราก็ทำ นะ เราก็ทำอยู่ที่ความเชื่อของเราด้วย นะคะ เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจเรื่องเงินเงินทองทองคือทำงานเหนื่อยบางทีเงินก็ไม่คุ้มอะ แต่คุณก็ต้องทำไปประมาณนั้นนะ สำหรับชาวตุลน่ะ ยังหนีไม่พ้นหนีไม่พ้นตัดไม่ขาดกับหน่วยงานกับการเงินเนี่ยช่วงนี้ แต่คุณอยากพักผ่อนคุณก็ไปพักเลยไปเติมไปชาร์จแบต แล้วกลับมาคิดใหม่คุณจะหาทางออกได้คุณจะมีทางออกนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักนี่แหละความรักบางทีโดดเดี่ยวเดียวดาย ไปไหนก็ มันอย่างว่ามันมีปัญหารักสามเศร้าแน่นอนหรือปัญหาที่ปิดบังซ่อนเร้นทำอะไรระมัดระวังตัวเองมากเลย นะคะบางท่านอาจจะมีแฟนไกลไกลต่างประเทศและเป็นชาวต่างชาตินะ แต่คุณก็เครียดเรื่องกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยรักสามเศร้าเนี่ยแน่นอนแต่ยังไงก็ตัดไม่ได้ เพราะอาจจะเป็นมิตรภาพเข้ามาเยอะมีคนรู้จักเยอะเพื่อนเยอะ คนเข้ามาจีบเยอะรวมทั้งชาวตุลแล้ว คนรักเองก็เถอะ แต่ว่าคุณก็ไม่อยากหลงทางในเรื่องของความรักอีกนะคุณดูดีๆในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะ ดีขึ้นนะแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหางานเงินความรักก็ตาม นะคะยังไงก็ตัดเขาไม่ได้หรอกนะตัดเขาไม่ได้ นะเพราะว่ามันยังมีอะไรหลายๆอย่างผูกพันกันอยู่นะคะ เนี่ย จริงๆก็อยากจะหลุดพ้นบางท่านก็จบไปแล้วอะจบไปแล้วฉันตัดสินใจหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ไป ก็คิดแค่ว่ากรรมใดใครก่อคิดอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นในเรื่องความรักคิดอย่างนั้นเอง นะคะแต่ว่าเราก็คิดไปเรื่อยเปื่อยนะจริงๆเขาก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเราคิดด้วยความน้อยใจ คิดว่าเขาไม่รักจริงๆเขายังรักอยู่นะยังสม่ำเสมออยู่นะบอกได้เลย ถึงแม้จะมีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาก็ตาม บางครั้งทำให้เกิดความเครียดเครียดจนนอนไม่หลับนั่นแหละแต่ว่าสถานการณ์ปัญหามันจะดีขึ้นนะคะสำหรับเรื่องความรักปัญหาความรักเนี่ย ยังตัดกันไม่ได้หรอกนะ เขายังเป็นดวงอุปถัมภ์ของคุณอยู่ยังมีความรักความ ดูแลรับผิดชอบจุนเจืออยู่นะในสำหรับคนที่มีคู่ ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะหลุดพ้นจากกันไปแล้วต่างคนต่างอยู่ นะต่างคนต่างอยู่แต่ก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่บ้างอยู่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปเคร่งเครียดพักสมองแล้วกลับมาสู้ใหม่ในเรื่องของความรักอย่าไปคิดอะไรมาก นะเพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนเข้ามา ทำความรู้จักอยู่เหมือนกันนะสำหรับชาวตุลในเรื่องของความรักเนี่ย นะ ก็คงจะประมาณนี้นะ อย่างไรก็ตามนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมอย่าเคร่งเครียดนะคะ ดูเป็นแนวตั้งรับกับมัน นะ จริงๆแล้วนะ ถ้าสรุปนะชาวราศีตุลเนี่ยถ้าสรุปนะสรุปให้หน่อยนึง พลังของชาวราศีตุลเนี่ยอ่อนกว่าเขามากพลังของฝ่ายตรงกันข้ามเป็นพลังที่เหนือกว่าเยอะ พลังของเขาเนี่ยเป็นพลังที่ ข่มมีอิทธิพลเหนือกว่าชาวตุลแต่เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกถ้ามาดีเขาก็ดี นะคะ ในสถานการณ์ของความขัดแย้งมันเป็นอาจจะเป็นวิบากกรรมที่อยากจะจบอยากจะหลุดอยากจะออกแต่คุณก็ยังออกไม่ได้ถ้ามองลักษณะของงานหรือธุรกิจการงานรวมทั้งสังหาหรืออสังหาริมทรัพย์นี่คุณเหนื่อย นะแต่คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะ รวมทั้งคนที่ทำงานต่างประเทศหรืองานใหม่หรือกิจการใหม่ๆที่คุณทำเนี่ย นะคะ บางท่านเนี่ยตัดไม่ได้นะในลักษณะของงานเก่าๆนะคุณก็ต้องพยายามนะ ทำให้มันได้นะไปเติมชาร์จแบตนะไปชาร์จแบตให้กับชีวิตตัวเองไปเติมพลังบุญนะคะ ส่วนการเงินก็ผิดหวังอยู่บ้างระมัดระวังการสื่อสารคุณยังมีดวงอุปถัมภ์อยู่นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจเท่าไหร่นะคะ ส่วนความรักอาจจะมีปัญหารักสามเศร้าแต่มันก็ตัดกันไม่ได้นะคะแม้มันจะมีความเครียดก็ตามเขายังมั่นคงสม่ำเสมอโดยเฉพาะคนที่มีแฟนเป็นคนในเครื่องแบบหรือชาวต่างชาติแม้กระทั่งรักต่างวัยอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะสำหรับความ เป็นคลิปของปัญหาล้วนๆนะคะปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งสำหรับชาวราศีตุลก็คงประมาณนี้นะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไป โอเคค่ะสวัสดีค่ะ